ที่ได้มีเกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการขับรถตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงขอกล่าวถึงรายงานความเป็นมาของการดำเนินโครงการและทรัพย์สินของประชาชน ซึ่งมีผลกระทบต่อการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ รวมทั้งเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ประกอบกับระเบียบสำนักงานเมินผล โดยกำหนดให้มีศูนย์บริการท้องถิ่นเป็นผู้อำนวยการศูนย์ เทศบาลตำบลทับมา จึงได้ตระหนักตระหนักถึงปัญหาความรุนแรงการ ห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังต่อไปนี้ ได้เสริมสร้างวินัยการจราจร อันเป็นแนวทางในการปรับพฤติกรรม การใช้รถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัย สาม เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรถ และพื้นฐานการขับขี่รถอย่างปลอดภัย โดยมีกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมโครงการมีจำนวนทั้งสิ้น ห้าสิบ คน ประกอบด้วยประชาชนในพื้นที่ตำบลทับมา โดยได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีความรู้ความสามารถ และความรู้เกี่ยวกับการจอดรถในพื้นที่สาธารณะ สอง บริษัทกลางคุ้มครองผู้ สาม โรงเรียนสอนขับรถแอดวานซ์นครระยอง บรรยายหลักสูตร
นี้ และขอชื่นชมท่านที่ได้ตระหนักถึงความ สำคัญการเกิดอุบัติเหตุทางถนนในเขตพื้นที่ และตระหนักถึงกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆ เสริมสร้างวินัยการจราจรอันเป็นแนวทางในการ ปรับพฤติกรรมการใช้รถใช้ถนนเพื่อความปลอดภัยของ ประชาชนบุคลากรในพื้นที่นะครับที่ทาง เทศบาลตำบลทับมาได้อนุมัติจัดทำโครงการ ให้ท่านเรียนรู้กฎระเบียบกฎหมายนะครับเกี่ยวกับการจราจร แล้วก็เป็น เป็น ขอขอบคุณท่านวิทยากร และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านที่ให้ความสำคัญในการจัดโครงการในครั้งนี้นะครับ
ยืนยิ้มยืน
มาโอเคนะครับ ทำมาเข้มแข็งนะครับผมไม่เห็นผมไม่โป้งเลยครับ ประจำปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับระหว่างเทศบาล บันทึกข้อตกลงฉบับนี้นะครับจัดทำขึ้นณห้องประชุมอาคารอเนกประสงค์ตึกห้าชั้นนครระยอง บริษัท กลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดขับรถตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุ ประจำปีงบประมาณ สองห้าหกแปด เพื่อเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับกฎหมายจราจรกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆนะครับ
ปอมองนิดนึงค่ะหนึ่งสอง โอเค
และเสริมสร้าง
หนึ่งสองสาม
โอเคค่ะ
ครับก็จะมีฝึกภาคปฏิบัติด้วยนะครับ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรถนะครับ ไม่ทราบว่าจะมีการขับขี่มอเตอร์ไซค์
ราชนะครับ และปัจจุบันก็กำลังอบรมเป็นทนายอยู่นะครับ เพราะว่าเหลืออายุราชการหนึ่งปี นะครับ
อำนาจนะครับ ก็เป็นวิทยุชุมชนของโรงพักนะครับ ก็เผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับเรื่องกฎจราจรให้พี่น้องทุกท่านได้ทราบอะไรนี้ก็เป็นที่น่าเสียดายครับตอนนี้ ก็ไม่รู้ว่า
เครื่องยนต์อะไรต่างๆนะครับกลไกอะไรต่างๆไม่รู้นะครับ ผมไม่รู้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์นะครับ